ดินยังรู้แยก แต่เพราะรอยไถลากแต่ฝนยังซัดสาดรอยหาย คุณจูบฉัน รอยจูบนั้นยอมติดจนตายจะลบรอยจูบอย่างไรไม่หาย
คนสุดท้ายของเรานะคะ เอ็ม ที เจ็ดสิบสี่ พัทลุงเชิญค่ะ โอ้โหนะคะมาพร้อมความมั่นใจเลยนะคะคำถามของคุณเหลือคำถามสุดท้ายไม่ต้องเลือกแล้วนะคะ คำถามคือ ในฐานะที่คุณเป็นทูตการท่องเที่ยวประจำจังหวัดพัทลุง อยากจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวให้มาเที่ยวจังหวัดของคุณในแบบฉบับของ Miss Tourism World Thailand อย่างไร อีกครั้งนะคะ ในฐานะที่เป็นทูตท่องเที่ยวประจำจังหวัดพัทลุง อยากจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวมาเที่ยวจังหวัดของคุณในแบบฉบับของ Miss Tourism World Thailand อย่างไรค่ะ
ค่ะ ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ Firstly นะคะ I think all seventy-seven provinces are really nice and really good, and I would like to promote it to like everyone in the world because it's not normal. But as I am Miss Tourism World Phatthalung, I would I would like to invite everyone, as it's not just a province, it's not just a province as well, but like it has everything. It's nature, and I feel like people don't notice yet. And I would like to invite Thai people, foreigners, because it's not just because it has mountains, lakes, everything. And I think it's wonderful and I love it. Thank you.
ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ สุดยอดจริงๆ ขอบคุณค่ะ
นะครับเด็กหญิงอลาเบลล่าสิธานันกอรีนะครับ สาขาด้านดนตรีและการแสดงครับ ถัดไปที่หมายเลข สามสิบสี่ นะครับ นาง
สวัสดีค่ะ ชื่อเบลล่า อาราเบลล่า สิตานัน เกรโกรี ตอนนี้ศึกษาอยู่ที่ Ascot International School ค่ะ ผลงานที่ผ่านมาได้รับตำแหน่ง Photogenic Model จากไทย Supermodel สองพันสิบเก้า แล้วก็ได้รับตำแหน่ง Miss Talent จาก Yanhee Presenter สองพันสิบแปด ค่ะ ปกติเบลล่าก็แต่งหน้าเป็นบ้างค่ะ แล้วโครงการนี้ก็น่าสนใจเพราะว่าเป็นโครงการการกุศลค่ะ และเบลล่าทราบข้อมูลมาว่าโรคมะเร็งเป็นโรคร้ายที่คนไทยเสียชีวิตเป็นอันดับหนึ่ง เบลล่าอยากเป็นส่วนหนึ่งในโครงการ สวยเพื่อผู้ป่วยมะเร็งครั้งที่สอง และอยากเป็นกำลังใจให้ผู้ป่วยต่อสู้กับโรคมะเร็ง และกลับมาใช้ชีวิตได้อีกครั้งค่ะ และพบกันวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ ที่ Workwise The Street รัชดาชั้น สาม อยากเชิญชวนเพื่อนๆ มาเป็นส่วนหนึ่งของโครงการ และพบกันนะคะ
ไปร่วมเดินของของห้องเสื้อทูบแกลเลอรี่เป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ คือตอนแรกก็แบบตื่นเต้นเพราะว่าชุดยาวแล้วกลัวว่าจะแบบ
โอ้แต่แต่แต่หนูก็ยาวมากนะคะช่วงขาหนูก็ยาวมากหนูไม่น่ากังวลโอ้ยหนูลดมากเลยอ่ะ
<laughs> แต่ชุดยาวกว่า
หนูคือหนูคือชุดไหนหนูคือชุด
ชุดสวยมาก
สวย
ชุดสีเหลืองหรือว่าชุดอันนี้
สีเหลืองค่ะ สีเหลืองค่ะ
นี่ใช่ไหมนี่ใช่ไหม
ใช่ใช่นี่
สีเหลืองนี่ใช่ไหม
เนี่ย
ใช่ค่ะ
นี่หนูกังวลแล้วเหรอคะนี่ถ้าหนูบินได้หนูบินแล้วนะ
โอ้
หนูไม่ต้องกังวลอะไรแล้วลูกหนูเก่งเหลือเกินเลยสวย
รู้สึกยังไงบ้างว่าประกวดจบปุ๊บเนี่ยโหเราได้แบบร่วมงานกับห้องเสื้อแบบนี้เลยแล้วได้ร่วมงานใหญ่เลย
ค่ะ ก็ดีใจมากค่ะ เพราะว่าช่องเจ็ดก็ได้มอบโอกาสที่ดีมาก
อืม
ได้เปิด
ค่ะ
เปิดประตูให้เข้าสู่วงการเดินแบบค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็ดีใจมากค่ะตื่นเต้นมาก
เนาะเราเจอแบบว่าพี่ๆนางแบบคนอื่นๆที่แบบว่าแต่ก่อนเราเคยดูเขาอะแล้วได้มาร่วมเวทีร่วมงานอะตื่นเต้นมากไหม
ใช่ใช่ ใช่ตัวจริงก็แบบสวยมาก ก็
อืม
ขอถ่ายรูปด้วย
โอ
แล้วเจอใครที่เป็นไอ้ดอลเราไหมที่เราบอกคนนี้
พี่หญิงพี่จริงค่ะ
อ่าเจอเขาแล้วบอกเขาไหมว่าพี่คะหนูเฝ้า
ใช่
follow พี่เขิน
ไม่กล้าบอกค่ะ
โอ้ไม่กล้า
ใช่ไหม
เขินค่ะ
บอกไม่กล้าบอกเนาะ
อืมเหมือนแทนตะวันตอนนี้ไงแสดงว่าชอบพี่ไม่กล้ามองหน้าพี่เลย
<laughs> ไม่กล้าสบตาไม่กล้าสบตาเออ
นะ
น้องๆแต่ละคนเราจบการประกวดแล้วเราคิดไหมว่าเอ๊ะ ในวงการบันเทิงเนี่ยเราอยากจะทำอะไรมากที่สุด อ่ะหนูก่อนเลย
ก็อยากจะเป็นทั้งนักแสดงแล้วก็นางแบบค่ะ เพราะว่าความฝันก็เป็นทั้งสองอย่างค่ะใช่
อืม อ๋ออยากจะทำอยากจะมีโอกาสได้ทำทั้งสองอย่าง